วันนี้จะพามาดูบ้านที่ชัยนาทนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาประมาณ น่าจะ5 เดือนแล้วทุกคน โอ้โห โคตรรกเลย โอ้โห บ้านหนูฝ้าพังหมดแล้ว
หาย
แล้วดูยังรก หญ้าจะท่วมหัวแล้ว แล้ววันนี้ไม่มีกุญแจมาด้วยนะ ดูได้แค่เนี้ย โห นกแม่งมันขี้เหมือนจะถมที่ได้แล้วเนี่ย ประตูบ้านเรายังดีอยู่ไหม ประตูดีแต่แบบว่าฝ้าไม่ work แล้วตอนนี้ ดีไงมันบอกว่าเราจะได้ไม่ต้องรื้อเธอ
ก็ไม่เรื่องของ
ใครมาล่อนจดหมายเนี่ย
จดหมายกูเกิลหมดเลยนี่
<laughs> ไม่นะ ค่าไฟก็จ่ายอยู่เด้อ
จดหมายเกินหมด
นั่นนั่นนั่นดูนั่น นิสัย
ก่อน
หามาก แล้วมาก็คือเข้าบ้านไม่ได้นะคะ
ปีน
เพราะว่าไม่มีกุญแจ ก็ไม่รู้จะปีนไปทำอีหยังอีก
ดูจดหมายของใคร
ไม่ใช่ของเรา
แจ้งสาขาโลตัส
ชื่ออะไร ไม่ใช่ชื่อเธอ ดูดิ หญ้าเรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะได้เวลามาจัดการบ้านนี้แล้ว หลังจากที่บ้านโน้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คืออะไรวะ
ขำแท้ ดูดิ
วิน
ดูดิ <laughs> ฝ้าพังก็ฝ้าเป็นรูเลย หาช่างฝ้าจ้า ใครเนี่ย
โจร
โอ้โห เธอต้องปีนบ้านแล้วให้หนูปีนด้วย
มาปีนี้ที่มาดูกัน
เดี๋ยวข้างบ้านตกใจ ถ้าหนูร่วงนี่หาเลยนะ
ไม่ล่วงเรื่องอะ
ปีนเข้าบ้านตัวเอง โอ๊ย อันนี้แตกไหมเนี่ย
ไม่แตกอะ กระแปงแม่ ไปลุย บุกเดี๋ยวมาจัดการแล้วครับเดี๋ยวไปอยู่ใกล้เดี๋ยวฟ้าร่วงใส่หัว
โอ้ยอย่าอยู่ไกลมันร่วงใส่หัวนะเว้ย มันร่วงเสร็จ